สวัสดีครับ วันนี้นะครับกัสนะครับจะพามาดูงานติดตั้งที่จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่หน้าบ้านของคุณแบงกินะครับ นักกินสายจริงจังนะครับ ก็คุณแบงกิเนี่ยมีโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่แล้ว แต่เนื่องจากตัวของโซลาร์เซลล์นะครับที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้โหลดของบ้านเนี่ยเยอะกว่า จึงทำให้ไม่มีพลังงานที่จะเก็บลงไปในแบตนะครับ ทางคุณแบงกิก็ได้ปรึกษากับทาง JPS Solar นะครับ JPS Solar เลือกติดตั้งนะครับตัวของไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ Atmoce เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ว่าแบรนด์ Atmoce เนี่ยสามารถที่จะติดตั้งได้กับทุกๆอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ในทุกระบบนะครับ ซึ่ง Atmoce เนี่ยที่เรานำมาติดตั้งวันนี้เป็นไซส์นะครับ ประมาณ ห้า กิโลวัตต์ในส่วนของตัวไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า กิโลวัตต์หรือ ห้าร้อย วัตต์นะครับผม มีทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ แล้วเราก็เลือกใช้แผงเป็น เจ็ดหนึ่งห้า ก็คือ เจ็ดร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ เพื่อนำมาติดตั้งกับไมโครตัว ห้าร้อย วัตต์ของ Atmoce ครับ เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับนี่ก็เป็นแผงโซล่านะครับ ขนาด เจ็ดร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ ที่จะนำมาติดตั้งกับ Atmoce ของเราครับ ครับ ทีนี้เราก็มาในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์ระบบเดิมของลูกค้านะครับ มีระบบอินเวอร์เตอร์สังเกตจะมีแบตอยู่สอง tower นะครับ tower ละ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ เจ็ด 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 นะครับ สองอันรวมกันก็ประมาณ สี่สิบสอง กิโลวัตต์ ซึ่งโดยปกติเนี่ยโซล่าขนาดอินเวอร์เตอร์เนี่ย สิบ กิโลวัตต์เนี่ยนะครับก็จะผลิตพลังงานได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงแดดนะครับ สี่ ชั่วโมงแดดก็ประมาณ สี่สิบ กิโลวัตต์ สี่สิบ กิโลวัตต์เนี่ยแบตเรามีอยู่สอง tower นะครับ tower ละ ยี่สิบเอ็ด มันก็แทบจะไม่พอที่จะให้ใช้ในบ้านแล้วนะครับ ถ้าเรานำมาชาร์จแบตก่อน ก็สังเกตดูว่าแบตจะไม่เต็มนะครับ ถ้ามีการใช้เนี่ย วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็คือนำระบบ on grid เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้ไฟในปัจจุบันเพื่อให้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เหลือไฟที่จะนำไปชาร์จลงไปในแบตเตอรี่นะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็เพิ่มแผ่นนะครับ แต่ลูกค้าเลือกที่จะติดอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นระบบ on grid เพิ่มเข้ามาเพื่อใช้ไฟกลางวันแทนนะครับ แล้วนำมาส่วนของระบบเดิมเนี่ยไปชาร์จแบตให้เต็มเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูงานติดตั้งกันนะครับ ว่าเดี๋ยวผลออกมานะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่ลูกค้าเขาเคลียร์ไว้ให้เราเนี่ยในการติดตั้ง Atmoce จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จอีกทีนะครับผม
และขั้นตอนแรกของการทำงานนะคะ ทีมช่างจะเริ่มจากการติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์ของ Atmoce โดยทำการร้อยสายไฟจากหลังคา ลงไปที่ตู้คอมไบเนอร์ให้เรียบร้อย ตรวจเช็คทุกจุดว่าแน่นหนาและปลอดภัย จากนั้นจะเก็บสายบริเวณไมโครอินเวอร์เตอร์อย่างละเอียด ทุกเส้นจะจัดเรียงให้เป็นระเบียบ เพื่อลดความร้อน ลดโอกาสโดนแดดทำลาย และป้องกันไม่ให้สัตว์มากัดแทะในอนาคตค่ะ ก่อนติดตั้งแผง ทีมช่างของเราจะดูแลทุกขั้นตอนอย่างละเอียด โดยเฉพาะงานเชื่อมต่อระบบไฟฟ้า ช่างจะเสียบสายเข้ากับตัวไมโครอินเวอร์เตอร์อย่างถูกวิธี และเชื่อมต่อสายระหว่างเครื่องแต่ละตัวให้ทำงานต่อเนื่องกันเป็นระบบเดียว ทุกจุดเชื่อมต่อจะถูกกดจนได้ยินเสียงคลิก เพื่อยืนยันว่าหัวต่อเข้าล็อกแน่นหนา ลดความเสี่ยงปัญหาสายหลวมในอนาคต และช่วยป้องกันน้ำหรือความชื้นรั่วซึม ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของความเสียหายทางไฟฟ้า หลังจากนั้นมีการจัดเก็บสายไฟเป็นระเบียบด้วยวัสดุรัดสายสำหรับงานโซล่าร์โดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรง ทนทานต่อสภาพอากาศ งานจึงออกมาทั้งระเบียบ เรียบร้อย และปลอดภัยในระยะยาว พร้อมให้ระบบผลิตไฟได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตั้งแต่วันแรกที่ใช้งานเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนการขึ้นแผงบนหลังคา ทีมช่างจะทำอย่างระมัดระวัง ค่อยๆ วางแผงโซล่าร์ในตำแหน่งที่วัดไว้ และขันยึดให้แน่นทุกจุด เพื่อให้แผงโซล่าร์ติดตั้งได้อย่างมั่นคง และที่สำคัญที่สุดนะคะ ทุกงานติดตั้งของเราจะมีการซีลป้องกันการน้ำรั่ว ไม่ว่าจะเป็นจุดยึดหรือจุดเดินสาย ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่า งานติดตั้งโซลาร์เซลล์ของเราจะไม่ทำให้หลังคารั่วอย่างแน่นอน และนี่ก็คืองานติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์ Atmoce พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ เจ็ดร้อยสิบห้า วัตต์จำนวน สิบ แผงที่บ้านของคุณแบงกิค่ะ หลังติดตั้งระบบจะช่วยแบ่งโหลดการใช้ไฟในเวลากลางวัน ทำให้ระบบเดิมสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มขึ้น และช่วยให้บ้านใช้พลังงานได้เสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกับบ้านคุณ แค่ทักมาเดี๋ยว JPS Solar ช่วยวิเคราะห์ให้ค่ะ ว่าควรเพิ่มอะไรหรือปรับตรงไหนให้คุ้มที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ JPS Solar สวัสดีค่ะ อย่ารอให้ค่าไฟเพิ่มขึ้น